ถ้าพูดถึงความขัดแย้งแล้วคุณนึกถึงอะไร
รัสเซียขึ้นกำลังทหารกว่า หนึ่งแสนนาย ประชิดชายแดนยูเครนตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งในยุโรปตะวันออกตึงเครียดอย่างมาก จนหลายฝ่ายกังวลว่าอาจกลายเป็นสงครามใหญ่ส่งผล
Twitter นะคะจะเห็นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยเป็นแฮชแท็กที่เขียนว่าโรงเรียนเรือติดถนนย่านศรีราชาค่ะเป็นเหตุความรุนแรงในโรงเรียนแห่งนี้เป็นเด็กนักเรียนรุมทำร้ายกันค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงสันติภาพล่ะ คุณนึกถึงแนวคิดหรือสิ่งที่เราสร้างได้จริง งั้นวันนี้เรามาดูกันครับ แอดครับ คุณเคยเจอความขัดแย้งที่คุณที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจไหมครับ
แน่นอนครับทุกคนต้องเคยเจอ ผมเคยเจอปัญหากับเพื่อนในชั้นเรียนนะครับ มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆแต่ว่าอารมณ์ร้อนนะครับทุกอย่างก็เลยบานปลายครับผม
ตอนนั้นแอดจัดการกับปัญหาความขัดแย้งยังไงเหรอครับ
แรกๆนะครับผมเลือกที่จะโต้เถียงกลับแต่สุดท้ายผมพบว่าเราแค่เล่นเกมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นทำให้ผมได้ออกมาคิดดูและช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับผมผมได้กลับไปพูดคุยกับเพื่อนใหม่นะครับใช้น้ำเสียงที่สงบกว่าและจับมือทำความเข้าใจกันในที่สุดครับผมมันไม่ใช่เรื่องของการชนะหรือแพ้แต่เป็นเรื่องของการหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจครับ
จริงครับ คุณคิดว่าสันติภาพมันไกลตัวเราหรือเปล่าครับ
ตอนแรก ๆ เนี่ย ผมก็คิดว่า เอ่อ สันติภาพเนี่ยมันดูใหญ่เกินไป เหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องของนักการเมือง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเราครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมเป็นคนใจร้อน เวลาโดนดูถูกเหยียดหยามเนี่ย ผมชอบที่จะเอาคืน แต่พอคิดดี ๆ แล้วเนี่ย ผมถามตัวเอง ย้อน ย้อนตัวเองมาว่า มันจะจบแบบไหน ถ้าเราโกรธกลับไปเนี่ย เรื่องก็ไม่จบ ใช่ไหมครับ แต่ผมเลือกที่จะใช้วิธีที่จะแบบว่าพูดกับเขาดี ๆ และมันจะทำให้ผมมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น และมีศัตรูที่น้อยลง แทนที่ผมจะมีศัตรูที่เยอะ กลับกลายเป็นที่มีเพื่อนมากขึ้นครับ
สันติภาพไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม มันเริ่มจากคำพูดและการตัดสินใจของเรา ครั้งต่อไปถ้าคุณเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง ลองเลือกสันติวิธีดู และคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ยังอ่อนความฮักละลายไปสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนออยใจปอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกันก็